สวัสดีครับ ผมนายกานต์กนก โสภาวิบูลรัตน์ได้รับรางวัลคนดีศรีจังหวัดลำพูน ปัจจุบันเป็นนิสิตนักศึกษาชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะวิจิตรศิลป์สาขาศิลปะไทยและวัฒนธรรมสร้างสรรค์ครับผม กระผมปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ ดังนี้ 1. พอเพียง กระผมดำรงชีวิตอย่างพอประมาณไม่โลภไม่เบียดเบียนผู้อื่น สังคมและสิ่งแวดล้อมมีเหตุผลใช้ความรู้อย่างรอบคอบและรอบด้าน และสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อให้สามารถรอดพ้นจากวิกฤตภัยต่างๆได้ 2. วินัย กระผมมีวินัยในตนเอง สามารถควบคุมอารมณ์หรือพฤติกรรมของตนเองให้เป็นไปตามมุ่งหวัง มีความอดทนต่อตรงต่อเวลา มีเหตุผล มีความเป็นผู้นำ ประพฤติตามกฎระเบียบของสังคม 3. สุจริต กระผมยึดมั่นในพุทธสุภาษิตที่ว่าคนเราจะบรรลุถึงเกียรติได้เพราะความสัตย์ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยสุจริต นำเจิงฟ้อนเจิงฟันตีกลองสะบัดชัยออกแสดงในงานต่างๆ ใช้ความสามารถทางศิลปะทำหน้ากากอนามัยเสื้อกระเป๋าโพสต์ขายทางเฟซบุ๊ก 4. จิตอาสา กระผมเสียสละเวลาสิ่งของเงินทองร่างกายสติปัญญาเพื่อสาธารณประโยชน์ด้วยจิตใจที่มีความสุขเมื่อได้ทำความดีได้ช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนตัวอย่างพฤติกรรมที่แสดงออกถึงการมีจิตอาสา ดังนี้ ช่วยงานวัดโรงเรียนชุมชนจังหวัดลำพูนอยู่เสมอ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสการแพร่ระบาดของโควิด -19 5. ความกตัญญู กระผมยึดมั่นในพุทธสุภาษิตที่ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี นอกจากจะต้องกตัญญูต่อพ่อแม่แล้ว ผมยังกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ กตัญญูต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกตัญญูต่อประเทศชาติ ถ่ายทอดความดีต่อบุคคลและผู้อื่น กระผมนำวิชาตีกลองสะบัดชัยและวิชาเจิงมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนพี่น้องหลังเลิกเรียนเป็นการฝึกวินัย ก่อตั้งเป็นคณะเยาวชนอาริยเมธสรรพชัย ออกงานต่างๆ ช่วยงานจิตอาสาให้กับโรงเรียนวัดชุมชนและงานจังหวัด กระผมสอนฟ้อนเจิงมือเปล่าและเจิงทองเพื่อสุขภาพแก่ประชาชนทั่วไปและผู้สูงอายุ ชุมชนวัดมหาวันชุมชนหนองหนามและก่อตั้งชมรมฟ้อนเจิงวัดมหาวันลำพูน กระผมสอนตีกลองสะบัดชัยให้กับเด็กโรงเรียนแพะยันดอยแช่ ให้มีความรู้พื้นฐานในการตีกลองสะบัดชัยและสร้างคณะสะบัดชัยไปออกงาน จากการที่กระผมประพฤติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการทำให้ได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ด้านศิลปวัฒนธรรมการสื่อสารและอาชีพจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน 2. ประกาศเกียรติคุณวัฒนธรรมวินิตและโล่รางวัลวัฒนคุณาธรจากกระทรวงวัฒนธรรม 3. โล่และเกียรติบัตรประกาศเกียรติคุณเด็กและเยาวชนดีเด่นจากกระทรวงศึกษาธิการ และ 4. รางวัลนักศึกษาดีเด่นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ขอบคุณครับ